สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นัทจะลาบเป็ดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีเป็ดพี่นัทก็ย่างก่อนนะคะ สาระแหน่ ต้นหอมสาระแหน่ต้นหอมปลูกเองนะคะใบมะกรูด หอมหัวใหญ่กระเทียมพริกสดนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วตำเองนะคะ ใส่เป็ดลงไปคั่วเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ สูตรของพี่นัทเองนะคะเพื่อนๆ ทิ้งใบมะกรูดทอดเอาก็ได้ แต่นี้ใส่ให้มันหอมนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่พี่นัทใส่พริกไปแล้วนะพริกนี้ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเหมือนมีแต่ เป็นพริกของอินเดียมันเหมือนมีแต่กาบพริกเนี่ย ใส่ชูรสไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลา ก็ใส่ข้าวคั่วไปเลยนะคะ ข้าวคั่วก็กะเอานะคะเพื่อนๆใครชอบก็ใส่เยอะหน่อยใครไม่ชอบก็ ใส่น้อย บีบมะนาว สูตรของพี่นัทเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่พริก สดกับ หอมกระเทียมไปเลยนะคะถ้าใครไม่ชอบที่จริงกระเทียมไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็คนเลยนะคะ แล้วก็ชิมนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เค็มไปหน่อย เค็มไปหน่อยก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ที่จริงลาบเป็ดไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้แต่ใส่ ไปนิดนึงก็ได้ เพราะว่าอันนี้พี่นัทใส่น้ำปลาไปแล้วมันเค็ม แล้วก็ใส่ผัก ต้นหอมใบสะระแหน่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟเลยแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่นัทไม่มีผักอะไรกิน เสร็จแล้วนะคะลาบเป็ดของพี่นัทนะคะ กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็มี